หรือว่าจะเป็นตรงนั้นเจ้าคะเจ้าแม่ โอ้ย
ทำไมกูไม่ทำอย่างนี้แต่แรก
จัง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 เลยจังจังเลย พี่แดงพี่แดง
เป็นไง บอกแล้วกูกับเจ้าที่ที่นี่นี่อย่างซีกันเลยเข้าออกสบาย
เอ๊ะ ผมอธิบายก่อน ขั้นตอนของการออกสลากมันจะมีวงล้ออยู่ทั้งหมดหกอันแต่ละอันจะแทนหลักต่างๆตั้งแต่หลักหน่วยถึงหลักแสน กองสลากจะเชิญคนมาที่วงล้อจับหลักเพื่อจะดูว่าจะใช้หลักไหนในการออกรางวัล ตรงเนี้ย พอเขาจับได้หลักไหนเราก็ไปยืนรอตรงหลักนั้น
ฉันเอง นี่มันตาของฉันนะ
ไม่ผมเอง เรื่องหวยผมรู้ดีที่สุด
แต่พลังบุญของนายเนี่ยเหลือน้อยแล้วนะ
ผมขอ คุณแค่ทำยังไงก็ได้ให้หลักที่จะจับรางวัลเนี่ยมันอยู่ติดกัน
อ่ากูไปได้ยัง อ้อมแต่แรก
ต่อไปจะออกรางวัลเลขท้ายสองตัวหนึ่งครั้งมีเงินรางวัลรางวัลละ สองพัน บาทค่ะด้วยอุปกรณ์ออกรางวัลนนทรีหนึ่งโดยวิธีหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลให้ลูกบอลหมายเลขคละกันและจะเปิดช่องให้ลูกบอลหมายเลขตกลงในที่รองรับด้านหน้า
เดี๋ยวกูจะคอยดูไอ้ตรงใสๆนี่ให้ ว่าคุณท่านเขาจะหยิบลูกหลักติดกันนะป่ะ
แล้วถ้ามันไม่ใช่อ่ะทำยังไง
ทำไงก็ได้อะให้เขาเปลี่ยนลูกอะไม่ยากหรอก
ในลำดับต่อไปนะคะประธานกรรมการจะเสี่ยงลำดับในการตั้งวงล้อและลูกบอลหมายเลขว่าจะนำไปตั้งในหลักใด
ลูกแรกไม่เป็นไร
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาแล้วนะคะได้หมายเลขสามจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สามและหมายเลขสุดท้ายนะคะท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่
เจ้าแม่มึงพร้อมนะ โอ้โหเปลี่ยน เปลี่ยนเร็วอีเจ้าแม่ ทำอะไรก็ได้เร็วๆ เออ
นี่ ชีวิตกู หมดสิ้นหนทางถึงต้องมาทำอะไรแบบนี้เลยเหรอ
ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกบอลหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใด
ลูกนี้ก็ไม่ได้
ท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกบอลหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่
เปลี่ยน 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 เปลี่ยน
เมื่อไหร่จะได้อะ
ท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกบอลหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่
เบอร์สี่ถูกแล้ว อย่าลูกนะมึง
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่นะคะได้หมายเลขสี่ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลัก
รางวัลเลขท้ายสองตัวเลขที่ออก
หก
แปด
เรียบร้อยแล้ว ที่เหลือก็แค่รอให้ผลที่วางไว้มันทำงาน กูไปดีกว่า
คุณ ติดเล็บชัวร์เลยแบบเนี้ย ไปล้างก่อน อุ๊ย ไป
ค่ะ
พี่แดง ถูกไหมพี่
ถูกอะไร
เอ้า ก็หวยที่ฉันให้เมื่อวานไง
โอ๊ย เธอก็รู้อยู่แล้วว่าฉันไม่เล่นอะไรพวกนี้ ขอบคุณนะคะ
เฮ้ยทำไมอะศักดิ์สิทธิ์จริงๆเด็ดจริงๆนู่นฉันได้ตรงหัวเรือนู่นพี่ นี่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 รอยแป้งยังอยู่อยู่เลยเนี่ย
นี่เราทำสำเร็จแล้วใช่ไหมอ่ะ คนแห่มาไหว้เจ้าแม่เพียบเลย
อืมแต่ฉันว่ายังหรอก จนกว่าคุณอลิสาจะบอกว่าเลิกรื้อศาล
อืม
เฮ้ย ไม่มีใครทำบุญให้เลยอ่ะเนี่ย
แม่เขายังคิดว่าผมมีทางรอดอะพี่เลยไม่ทำบุญให้กลัวเหมือนแช่ง แต่ไม่เป็นไรหรอกทุกวันนี้ก็หาของในศาลกินเอาไม่ต้องใช้แต้มบุญแลก
คือ ไม่ได้จะให้แลกของกินอย่างเดียว แต่เวลามึงใช้พลังอะไรอะแต้มมันก็ลดลงเรื่อยๆ นี่นะทำตัวเป็นทองไม่รู้ร้อนแบบนี้นะ เดี๋ยวรู้ตัวอีกทีกลายเป็นเปรตนะมึงอะ เอางี้ หลังจากเนี้ยมึงอย่าเพิ่งใช้พลังอะไรแล้วกัน save save ไว้บ้าง แล้วก็รีบไปบอกแม่ให้เขาปล่อยวางได้แล้ว
ให้หวยอะไรกันอยู่กันมาตั้งนานอะทำไมเพิ่งมาถูกเอาตอนนี้
แต่ก็ถูกอะไม่งั้นคนเขาจะมากันเยอะแยะอย่างนี้เหรอ
ฟุกหรือเปล่า
เอางี้นะ คือตอนเนี้ยโฉนดที่ดินตรงเนี้ยอยู่ที่ฉันแล้ว ถ้าเกิดว่างวดที่จะถึงเนี้ย ให้เลขถูกอีกทีหนึ่ง ฉันก็จะยกเลิกไม่รื้อศาล แต่ถ้าไม่แล้วก็ ฉันจะรื้อศาลทันที แล้วก็จะเอารถแบ็คโฮมาด้วย
โอ้ยมีเลขด้วย ดูสิเมื่อกี้นี่ยังไม่เห็นเลย โอ้ ชัดเลย ชัดเลยหมดเลย
งานนี้
จะเข้าไปจริงๆเหรอวะต่อให้มันเป็นตอนกลางวันก็ใช่ว่าจะปลอดภัยนะเว้ย ข้างในนั้นน่ะ ผีล้วนๆ
ก็ดีดิ
มึงจัดการหมดเลยเหรอ
ไม่อะ ยังเหลืออีกตัว
อืม
ฮัลโหล นี่ใช่เบอร์อาจารย์คงใช่ไหมคะ
ใช่ ผมอาจารย์คง
พอพอ เดี๋ยวฉันเข้าฝันแทนไหม
ไม่ ผมต้องเป็นคนบอกเรื่องนี้กับท่านเอง แต่ผมไม่คิดว่าผมจะห่วยขนาดนี้ วินคงตอบแทนบุญคุณพ่อกับแม่ได้เท่านี้นะครับ แค่จะเอาเงินเดือนเดือนแรกมาให้ วินยังทำไม่ได้เลยอะ คุณแม่ก็เลิกยึดติดได้แล้วนะครับ เลิกยึดติดกับร่างกายของลูกชายห่วยๆคนนี้ได้
ครับใจเย็นๆใจเย็นๆครับ โอ้ย หลายชาติหลายภาษากูปวดหัวไปหมดเนี่ย เอารวมๆแล้วกันนะคือเทพพวกเนี้ยเขาไม่พอใจที่เรามาแทรกแซงการออกสลากคือเข้าใจไหม บางองค์อ่ะก็ใบหวยไปแล้ว มันก็เสียเครดิตตำหนักเขา ส่วนบางองค์พลังสูงส่งกว่าเราต้องเยอะ เขายังไม่เคยมายุ่งวุ่นวายกับการออกสลากเลย ทีนี้ ทั้งหมดนั่นน่ะเขาก็เลยไม่พอใจที่งวดที่แล้วมันมันเละเทะไปหมด
แล้วไหนพี่บอกว่าพี่ซี
เจ้าที่ไง
ไงมากันเพียบเลยอะ
เอา สีกับกูได้ก็สีกับพวกนั้นได้ไหมล่ะมันต้องสนิทกับกูคนเดียวหรือไงล่ะ โวยวายอะไรกันอีกวะน่ะ เอางี้ เดี๋ยวตรงนี้กูจัดการเอง รีบเข้าไปข้างในก่อนไป
ไหวเหรอพี่
โอ้โห เอานะพอมีวิธีอยู่ มึงนั่นแหละวินอย่าไปใช้พลังอะไรมั่วซั่วนะ เดี๋ยวก็ได้เป็นเปรตเอาหรอก ไปไปไปเดี๋ยวจัดการเอง
นายต้องสัญญากับฉันก่อน ว่าวันนี้นายจะไม่ทำอะไรเกินตัว เพราะว่าแต้มบุญ
งั้นคุณกล้าสัญญากับผมไหมล่ะถ้าคุณกลับไปเป็นสัมภเวสีแล้วคุณจะยิ้มรับให้กับความหิวโหยและความทรมานของมันได้ ถ้าวันนี้เราทำสำเร็จมันจะไม่ใช่แค่คุณที่ไม่ต้องกลับไปลำบาก แต่นั่นจะเป็นความสำเร็จครั้งใหญ่ในชีวิต เท่าที่คนห่วยๆอย่างผมจะทำได้เลยนะ
ฉันขอบใจนายมากนะ แต่นายต้องสัญญากับฉันก่อน ถ้ามันเกิดอะไรขึ้นที่ต้องเป็นอันตรายกับตัวนาย นายจะต้องหยุดทันที นายช่วยฉันมามากพอแล้ว บางที มันอาจจะถึงเวลา ที่ตัวฉันอาจจะต้องเลิกยึดติด
อืม ผมสัญญา เฮ้ย
อ้าวคุยอะไรกัน
ทำไมพี่เข้ามาได้ง่ายแบบนี้อ่ะ
อ้าวแล้วเจ้าพ่อเจ้าแม่
ไอ้พวกเจ้าพ่อเจ้าแม่สายใบหวยอ่ะยังไงมันก็ต้องมีเชื้อพนันในสายเลือดเว้ยเจ้าก้าวเด้งและป๊อกแต่ รอบวงนะครับรอบวงเลยเรียบร้อยขอนะ เรียบร้อยหมดตูดทุกองค์กลับตำหนักไปหมดแล้ว แบ่งหน่อยไหมเอาไหม
ไม่เป็นไรอะพี่
จะไม่เอาสร้อยไหม ไม่เอาก็ไม่เอา นี่